But I gotta say that we can keep it undercover when you wanna play. Blazed up, smoked out, out of my mind. We just cruise around my town all the time.
When the sun goes down, the stars come out like the ghost of yesterday. So drink 'em down, 'cause some things never change. Baby.
สวัสดีท่านผู้ชม ทุก ท่านด้วยนะครับ
We need you to penetrate an abandoned amusement park,
วันนี้อยู่กับเกม Hitman Blood Money นะครับ
locate the owner, and take him out.
อยู่กับด่านแรกเลยทีเดียวนะครับจ้า
The target is a Joseph Clarence,
ก็ เนื่องจากว่ากูเฟล มา2 รอบนะ
also known as Swing.
กูถ่ายแม่งเลย
An accident involving one of the rides in the park a few years back
นะโอเค ครับ วิ่งนะก็ขอบคุณส ปอนเซอร์ที่ใจะดี
forced him to close it down.
นะครับ
Our client has made a special request
CRNz Game Shop และก็ Hexagon Gamesteam นะขายเกม
that the photograph you have in your possession is the last thing the target sees.
Steam Origin Humble Uplay Humble Uplay แล้วก็ Amazon นะครับและ
Mr.
อื่นๆอีกมากมาย
Clarence has somehow become involved with a narcotics distribution ring,
นะครับขายเกมราคาถูกนะครับ นะโอเค
so the park may still have some amusements.
แล้วก็ K&R Story นะครับที่ให้การสนับสนุนที่ให้การวาด
Enjoy the ride, 47.
อันนั้นนะผมนะครับวาดรูป fan art ก็แบบรูปแนวอะรูปแนวผมนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเค ก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ2 2 3เพจนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูนะครับ intro ใหม่กูเยอะมากไงล่ะไอ้สัตว์ intro กูอะ มีไม่มีอีกแล้วนะครับนะ intro สวยๆแบบนี้ <laughs> นะผมทำเองนะครับก็ไม่รู้อะมันทำได้แค่นี้ เฮ้ยไอ้สัตว์ ควยไรควยไรควยไรนะครับผมก็ขออภัยที่มีคำหยาบแล้วกันนะครับก็ลูกหลานคนใดนะครับก็ที่ดูอยู่ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับผมทำเพื่ออรรถรสในการชมนะฮะก็ขอโทษขอโทษไอ้ที่นี่เกี่ยวอะไรเนี่ยเรามีแม่มึงอะ โอ้โหมันโดนตุ๊กตายางอยู่นะครับ กินดิ งั้นไปคลิกขวานี่ก็เป็นการ เลื่อนดูของทั้งหมดในตัวเราทั้งหมด <laughs> ทั้งหมดด้วยนะ ทิ้งของ เก็บของกูจะทิ้งทำไมเนี่ย ช่วยมึงได้แน่นอนครับ ช่วยละกูช่วยมึงแล้วนะ โอเคครับนะปีนมันได้อะ มันไม่ใช่บันไดเดี๋ยวมันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับนะ ทำหยาบเยอะไปนิดนึงไม่นิดสักว่าเยอะนะฮะ โอเค โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ ไปเลยไปกระจู โจแซนโวนะครับนะ ก็ ผมเพิ่งเล่นนะครับก็ เกมนี้นะครับHexagon Gamesteam ก็ส่งมาให้นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็อีกหลายๆเกมที่แกจะส่งมาให้ผมนะครับ ก็มีหลายเกมอยู่ นะครับก็ Warfare อย่างเงี้ยแกส่งมาให้เดี๋ยว cast ให้นะเดี๋ยว cast ละกันเดี๋ยว cast ละกัน ครับนะเก็บมีดกันครับเพื่อความอ๋อนี่ซ่อนในตู้นะครับ โอเค ครับเกมนี้ก็เป็นเกมแนว stealth นั่นเองนะครับเก็บมีดนี่มีดกูแทงตูดแม่งแบบหนึ่งครับ จิ้มเอาจิ้มไม่โดนด้วยโอเคครับลากคนเข้าก่อนครับลากคนตามมาลูกตามมา นะครับโยนแม่ง โอ้โหตัวหนักไม่เบา โคตรนะ ตัวหนักไม่เบาเนี่ยนายเนี่ย ก็เกมนี้นะผมเห็นคุณออยโรเบเกอร์มา cast โอ้โหสุดยอดมากมันมากโอ้โห ตอนนั้นแกยังเป็นอะไรวะยังเป็น เป็นอะไรวะยังเป็นชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้อุ้ยใครมาวะ กูอย่างเสียวเลยเศษ โอเคครับเราจะออกไป stealth กันนะ พี่จุ๊บ หงายหน้าเลยนะเปลี่ยนเสื้อครับกด spacebar ครับ โอเคครับได้เสื้อ ที่อะไรมาไม่รู้นะครับนะเก็บ ไว้นะครับอ๋อใช่ได้อยู่ เปิดประตูเบอร์นะ ฉันจะวิ่งวิ่งไปไม่ใช่ละ โอเคครับนะวิ่งนะครับมันไม่มีใครสงสัยเราเบอร์นะเรารู้สึกว่าเราจะเป็นอะไรวะสัตจารย์นะใช่ไหม รู้สึกได้ยินว่าพี่เฉียโปเลยเนี่ย โอเคครับเราเอาขนมไปให้เขานะครับ เฮ้ยเลหน่อยเพื่อน
Gotta check you, white bread.
เลหน่อยไหม ไม่เอาเลมึงคุยเลยสัตว์ไม่เอาเลแม่งคุย ชิมมากเลย นี่ไม่เอาเลกูสัตว์นี่เหตุผลในการไม่เอาเลครับ
I can get the money, sweetie. It's as good as mine already.
ยี่นี่ใครอ่ะ อ๋อนี่เป็นคนที่เราต้องมาฆ่ามันนะครับ
Mr. Spook's got it. We'll open the park. It'll be like old times.
เหี้ยมากนะครับ ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าไม่อยากฆ่ามันไม่รู้ครับ
No, no, just a few more days. You gotta believe me. Won't see that sunshine.
คุยอะไรเอ้ยไอ้สัตว์ ไอ้มึงจะไม่เอาเลกูอีกคนใช่ไหม ได้แหละสัตว์เหตุผลก็ไม่เอาเลกูเหี้ย ครับ ค้อนค้อน hammers โอเคครับ วิ่งไปครับตรงนี้อะไรเนี่ย โอเคครับ เฮ้ยจุ๊บกู assassin มีดอีกแล้ว เฮ้ยกูเป็น assassin มีด ไอ้สัตว์ แล้วยังไม่ตายขวยมากเลยครับ โอเค ดึงแชะ เรียบร้อยครับ ไฟปิดแล้วโอ้โหไฟปิดไป แป๊บนึงครับ โอเคครับเราจะต้องย่องไปนะครับ เหตุผลของการไม่เอาเลยพวกมึงโดนกูแน่แบบ เฮ้ยแต่งตัวได้กะหรี่มากอะ โอเคครับ อีเนี่ย <laughs> พวกนี้แม่งแต่งตัวได้กะหรี่มากครับ ย่องไปครับย่อง ย่องไปลูกย่อง โอเค Enter the toilet นะครับวิ่งเข้าห้องน้ำนะครับโอ้โหมันคิดเลขกูมันเนี่ย ให้กูเข้าห้องน้ำเนี่ยคิดเลขกูมันเนี่ย Human shield ชิบหายแล้วครับแป๊บนึงครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราควรจะ save นะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเรานะครับ save ลูก save save สิลูกอ๋อนี่มันโหลดไอ้หัน กดยากหยดเย็นเหลือเกินโอเคครับมา save เฮ้อ โอเค save game save successful โอเค เปิดประตู พี่นายอ่ะ เฮียกูอยาก stealth อ่ะ ขอปืนหน่อยลูก
Too much motherfucking beer.
ตรงนี้คนหนึ่งก่อน เชี่ยชิบหายแล้วเร็วเร็ว reload โอ้ย เกือบไปรอด โอเคครับเก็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 บให้หมดนี่ตอนนี้คือเก็บให้หมดนะครับ เก็บอุ้ยปืนเยอะปืนเยอะปืนเยอะไอ้สัตว์ ปืนกูเยอะดีมากครับปิด เราเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมาประหยัดไฟช่วยชาติกันนะครับ อ้าวเฮียไม่มีให้ปิดไฟอ่ะ แม่งเลยยิงแม่งเลยกบเกลื่อนไอ้สัตว์ นะครับเราประหยัดไฟช่วยชาติแล้วนะครับ Calm the render โอเคถ้ามีเลือดที่กูเติมนะกูจะเติมเลยนะ Rifle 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 อยู่ไหน โอ้ยโอ้โหเจอ sniper rifle no save อีก save หนึ่ง โอเคครับ save successful แล้วโอเค เฮ้ย sniper เสร็จกูแน่สัตว์ โอเค sniper rifle pick up sniper ครับจากจะใช้ sniper ครับ ใช้เลยใช้สิ ใช้ยังไงวะ ใช้ไม่เป็น อ้าวแล้วกูจะโยนทิ้งทำไมเนี่ย motherfucker ปะ ง่ายอ่ะเนี่ยใช้เนี่ยโอเค3 นัดเหรอกาด3คนด้านนอกครับ ยิงไงวะ เชี่ยลืม โอ้อย่าเพิ่งมาเลยเด้อผมไม่รู้เรื่อง นะ ดากุนอฟไปสัตว์ดูด้วยปืนอะไรดากุนอฟนะเว้ย คุ้มค่าไหมครับในการที่จะใช้ซันซูมเนี่ยไอ้หอก มันซูมไงวะ อย่าให้กูรู้นะซูมไงมึงตายแน่ ไอ้หอย แล้วกูจะเก็บทำไมเนี่ย sniper ใช้ไงครับอยากให้กูรู้นะแป๊บนึงครับ เปิดมาตรงนี้ป๊าบแล้วก็กดใช้นะครับ แล้วกูจะมองเห็นไหมอีเหี้ยม โอ้มันซูมไงวะซูมไงวะแป๊บนึงครับกำลัง นี่อยู่ครับ ระลึกชาติอยู่แป๊บนึงครับ เฮ้ยเครียดเครียดจุงเบย ใช้ยากใช้เย็น sniper ใช้ไงวะ sniper ขาใช้ไงขา ใช้ไงขา speed ไล่ลาแป๊บนึงนะคะ แล้วกูค้าแล้วมีเหี้ยเลยนะ โอเค โอ้ยแล้วกูจะเก็บทำไม sniper the guard the three guard outside guard 3คนด้านนอกกันนะ เฮียตอนนี้ก็จบละ โอ้โห ขอโทษ โอ้เห็นแล้ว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 ครับ กูใช้ sniper ก่อน โอเค เก็บ sniper คลิกโอ้นึกว่ามีคน เปิด sniper ขึ้นมา เสร็จกู เสร็จพอละลูก Open the door โอ้โอ้ ใช้ไม่เป็นนะครับ ก็คือผมใช้ไม่เป็นนะฮะ ผมมาดีนะครับ ตอแหลมากไอ้เหี้ยใช้ไม่เป็น มาลูกมา เฮ้ย เหี้ยได้ละ มาละ มองไม่เห็นหัวมึงบัง ต่อยแม่งดิ เหี้ยกูอย่าบอกกูยิงนกไหนสัตว์ โอ้ย เหี้ยถ้ากูกระสุนมนนี่กูชิบหายแล้วรู้ไหม ต่อยเป็นตัวเยี่ยมโอ้โหมึงยิงอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดยั้งไม่ใช่ละไอ้เหี้ยมันคนละเกม โอเคครับ โอเค เราจะมาดูกันโอ้ด้านล่างนี่เองครับ เวลา ตรงนั้นมีปะไม่มีนะรู้สึกว่าจะไม่มี เคลมดาว แต่กูไม่อยากดาว ลูดเสานะครับโอ้โห อ่ะกูปีนขึ้นดีกว่าปีนขึ้นหรือปีนลงดีปีนลงเนาะ นะครับโอ้โหแม่งโคตรเถื่อนเลยแต่แม่ง sniper ทะลุไม้ครับ เทพมากครับเทพซ่ากระสุนเจ็ดเลย โอเคผมจะเก็บปืนก่อนนะครับ เก็บปืน เดินหนังเทพแบบ sniper rifle เรา Dragunov นะครับ ปืนกู Dragunov นะอีห่า อ้าวแล้วมันใช่ไงเนี่ย อ้าว เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับเรารู้สึกว่าโดนแปะเดียวตายเลย นะครับ ฟังลูกเบียร์กันด้วยโอเคครับเฮียเราโหลด save แบบ โหลด save มา save นี้ครับ save นี้ครับ ถ้ากูกลับไปนั่นใหม่นะสัตว์ ดีมาก
It's
มันบอกอีสานนะครับโอ้โหมึงยอมเหรอเฮีย มันกูไม่ยอมนะเว้ยโอเคครับ เราต้อง ระดับเซียนนะ <laughs> เซียนจริงๆกูเยอะโอเค นะครับก็เดินดีๆก็เป็นนี่หว่าเฮียเดินดีๆไม่เป็น <laughs> นะก็โอเคครับเราต้องเปิดของก่อนนะครับเปิดกล่องนะครับแม่งอย่างกับรีบอร์นเนี่ยโหกล่องดูกล่อง นี่ อ่ะโอเคครับนะ Sniper Rifle Open the door บนนั้นมีหนึ่งตัวนะครับอ๋อเหี้ยนั่นนั่นเองนะครับ เห็นแล้วครับ ตอนนี้ขอสอยเหี้ยนั่นก่อนนะครับ เสร็จหนึ่งตัวสัตว์แดกไก่เหี้ย ใครรู้บ้าง ว่า ตรงนั้น มีอีกไหมครับ มีอีกปะวะ มีอีกปะหมดแล้วเนาะ หมดแล้วยังหมดแล้วแหละ แล้วกูพูดกับใครไหนกูพูดคนเดียวไอ้เหี้ยโคตรบ้าเลยกูยิงไข่แม่งตายเลยไอ้เหี้ยยิงหัวดีๆไม่เป็นไอ้สัตว์กูยิงไข่แม่งตาย โคตรเทพเลยสัตว์ไอ้ปืนทะลุไม้อะนะ เหี้ยยิงดีๆไม่เป็นครับนะครับ แล้วก็ลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นที่อะไร โอเคครับก็ เราก็จะวิ่งไปนะครับนะ เปิดประตูขึ้นมาครับป้าเปิดหยิบปืนขึ้นมานะครับแล้วเราก็ไม่รู้ทำอะไรต่อไปนะครับ เราก็จะหยิบปืนที่อะไรเนี่ย SLP 40 พัสโซ พะอีดอก อุ้ยขอเย็บตูดทีครับเธอ อ๋อ อ๋ออุ้ยอุ้ยเอาปืนมันแทงตูด เหี้ยปืนแทงตูดครับ ไปต่อครับ หา King Office ครับอ๋อหาออฟฟิศใหญ่มันนะครับ คุยอะไร
Who the hell are you? How'd you get in here?
How are you
Carol Ann!
My client has hired me to show
มึงถือ sniper อย่างนี้
I don't understand.
ถือ sniper อย่างนี้มึงฆ่ามันเลยดีกว่าครับมึงอย่า
Sure, it's the last thing you ever see.
มารีรอครับ
Please, look at the photograph, Mr. Clarence.
Oh,
จบนะอีสาน
Haven't I suffered enough? Don't you think I know how much suffering
คนมันมี ค่า น้อยไปครับที่ผมจะต้องฆ่าครับแต่ผมก็ต้องฆ่าครับ bye bye แดก เก็บรูปครับ โอเคครับเราก็ต้องปีนออกทางหน้าต่างนะครับเพื่อการกลบเกลื่อนการฆ่าที่ดีครับ เหี้ยกูออกกันเนี่ย เลอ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  pick up อะไรวะ pick up bomb เย็ด bomb หนึ่งลูก โอ้ยน่าระเบิดเนาะ จริงๆน่าระเบิดมากเลยจริงๆ โยนเลยปะ เครมดาว โอเค เพสบอม วางระเบิดตรงนั้นเลยใช่ไหม What the fuck up
Uninvited guests.
Place bomb กูทิ้งดักกูนอแป๊บ มันใช้ดิใช้ไง
I see. It was my
ไม่ใช่สัตว์กูจะเอาบอม
Is that what you're trying
บอม
to say?
นี่สัตว์ของแร
I ain't say that shit.
อ้าวเสือกไม่มีระเบิดที่มีแต่ที่กด โอเคครับแป๊บนึงครับ กูว่าอะไรครับทำไมมันระเบิดแม่งติดติดติดอยู่นั่นแหละไอ้หอนไอ้หัน ไอ้หอย แป๊บนึงครับกำลังวิ่งกลับไปครับ ระเบิดค่ะ ใช่เลยครับนี่ใช่เบย ใช่เว้ย เราคูด exit on the map คุณออกนอกแมปไปแล้วนะ กูจะตายแล้ว อ้าวเข้ามากูตายแน่เบย ปา เพียงระเบิดไปแล้วอ้าวเพียงระเบิดไงวะ ติดติดแม่งก็ติดอยู่นั่นแหละ บอกว่าอะไรติดติดนะครับอ่ะ แบบหนึ่งเฮียกูต้อง save ก่อนนะเพื่อความปลอดภัย นะอุ้ยโอ้ ย พ่อตายพ่อตายพ่อตาย พ่อตาย ไงล่ะ ฆ่าได้ ฆ่าได้แล้วแล้วก็ตายรอบที่สอง กูโหลดแป๊บ ก็โหลดมานะครับโอ้ยเฮียกูลืม save เลยน้ำตาไหลเลยจะ เก็บโหลด success นะครับ ไม่บอกอีสานอีกแล้วนะครับนะ ขอตัดตอนนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับพิซซ่ามาส่งครับพิซซ่ามาส่งครับ เฮียไม่สนใจกูเลยครับ มึงไม่สนใจมึงไม่สนใจของมาส่งของมาส่ง เยี่ยม อะไรวะ shotgun ammo เก็บไปเถอะไอ้สัส เหี้ยอะไรเนี่ย เก็บมันทำไมครับทุบหัวพ่อมึงอะ โอ้แม่งเทพมากครับกูทิ้งแม่งเลย เหี้ยกูเก็บ sniper rifle กูดีกว่านี่ นะครับ สิ่งที่ดีมากนะครับ sniper rifle
Who the hell are you?
เร็ว ๆ
How'd you get in here? Carol Ann!
อุ้ยเหี้ยอะไรครับมึง
My client has hired me to show you this photograph.
เงียบปากไปสัส
I don't understand.
เงียบ ปากไปครับ
My client has asked me to ensure it's the last thing you ever see. Please, look at the photograph, Mr.
Please please
Clarence.
what the fuck
Oh,
what the fuck
please. Haven't I suffered enough?
อะไรสัตว์
Don't you...
อะไรบ่นเหี้ยอะไรนะ ฮะเย็ดแม่ม โอเคครับเราต้องเคมดาวนะครับ ฟึบตามสูตรนะ แต่ตามสูตรแล้วเนี่ยผมก็ต้อง save ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินก่อนนะ งั้นชิบหายหมดไอ้สัตว์ นะครับก็โอเคครับเราก็ต้อง calm down อ้าว calm down ดิลูก อ้าวใครเล่น .a ช่างแม่งนะครับ ตำนานเล่าขานไว้ว่า อะไรวะ หยิบได้ปะหยิบได้ปะ หยิบหมดแล้วเย้โอเคครับ Go around going around ดูรอบๆไปนะครับ มันก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะพ่อไปตุ๊ดเลยแต่น่าโอเคครับ เราได้ นี่แหละไอ้สัตว์ที่เราต้องการ
We got an intruder, Scoop. Some motherfucker busted in
ของที่สุดยอดที่สุดในโลกครับ
You know, I don't like uninvited guests.
มึงคิดเหมือนกูไหม B1
Gonna bust a cap in his ass,
คิดเหมือนกันละ B2
But I remember what you
ติดตั้งแม่งเลยระเบิดน่ะ
And I tried to play it
อ๋อ พีซบูม
but the cracker got by me.
โอเคครับ
That all. I see.
โอ้ ผู้หลีชีด หนึ่งครับ โอเค let's go let's go กูตาย กูว่าแล้วมีท่าเดียวดูท่าตายมัน ช่างแม่งครับเรามีเซฟใหม่แล้วนะครับ เราอย่าไปง้อครับ นี่ โจเพสนะครับ คนที่ชื่อโจเพสไว้สักช่างแม่งนะครับฆ่าแม่งเสร็จแล้วครับ บึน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 เฮ้ยอะไรนี่เก็บไอ้สัตว์เก็บให้หมดตอนนี้เก็บให้หมดครับ โอเคเราก็จะต้อง วิ่งหนีกันนะครับ เมื่อกี้เราลืมวิ่งหนีออกมานะครับเราไปยืนโง่ๆอยู่ตรงนั้นนะครับเราเลยโง่เลยครับ Craze โอเค let's go
We got an intruder, Scoop.
let's go
Some motherfucker busted in on Jay-Z's watch.
let's go อ้าว
You know, I don't like uninvited guests.
E
Cops thought we capping his ass.
let's go let's go
But I remember what you were saying about
เทิร์นลาวเลยทีเดียวครับออกไปข้างนอกดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ต้อง
that all.
ก็ save อะนะ
It was
แต่แม่งตายกันหมดแล้วเราค่อยเข้าไปนะครับ save game save ใหม่เลยอะนะ โอเค saving game นะครับ part นี้แม่งนานมากนะครับ <laughs> พวกกูเล่นนานมากเลยนะวันนี้นะครับเป็นอะไรที่แบบว่า ยากมากนะครับสำหรับผมนะ ยากนะครับเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกอ่ะมันก็นะ ก็ขออภัยที่มันนานนะ ก็ไม่รู้ว่านานหรือเปล่าครับแล้วก็ bye bye
Afraid you have to be.
bye bye เพื่อน ตายยังลูกตายยังลูก ตายยังลูก ตายกันยังลูก ตายกันเรียบเลยลูก กะหรี่ โอเคครับ โอเคครับวิ่งไปครับ คุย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  เฮ้ยอีกแล้วเหรอกูตายได้ไงวะ กูตายได้ไงวะเฮ้ยโดนจังๆนะครับดูเลือดด้วยนะครับนะถ้าแม่งมีฮิวนะครับเกมนี้แม่งจะดีมากนะครับ โอเคด้านบน คุณจะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหมผมก็มีธุระเหมือนกันรออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไง
Like to give you a lesson in personal
เรามาดูการตายของพวกนั้นกันนะครับโอ้มโกโกครัน แบง โอเคครับนะสวยงามนะครับ กินดิ ชาเกต ฮะ มันร้องที่อะไรเนี่ยอ้าวอีหอกตายแล้วก็ยังร้อง โอเค escape house house oh yes โอเคครับก็จบกับ part นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกัน part หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับอย่าด่านะครับถ้าไม่ชอบอะไรก็ดีๆก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะได้ปรับปรุงนะครับขอบคุณมากครับที่รับชม